สวัสดีครับ มื้อนี้ขึ้น 13 ค่ำเดือน 10 14 15 ค่ำ มื้ออื่นห่อข้าวต้ม มื้อฮือบุญข้าวสาก ก็เลยอยากเชิญชวนพี่น้องเฮานี่ ชาวอีสานบ้านเฮานี่นะครับ ไปร่วมกันเฮ็ดบุญข้าวสาก ซึ่งประเพณีนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมาแต่สมัยใดแล้วล่ะ หลายปี แต่ผมสิบ่ก้าวเข้าไปถึงขั้นว่าผู้ใดพาเฮ็ดพาทำ เฮ็ดมาผู้ใดเพื่ออิหยัง เฮ็ดเพื่อหยัง ก็คงสิบ่ถึงขั้นนั้น พี่น้องไปวัด เดี๋ยวพระคุณท่านเพิ่นสิเทศน์อานิสงส์สู่ฟังเองนะครับ แต่สิ่งที่ผมเว้าก็คืออยากเชิญชวนพี่น้องเฮานี่ ไปร่วมทำบุญเดือน 10 นำกัน บุญเดือน 10 นี่ ทางอีสานโซนใต้ ว่าสิเป็นบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ทางนี้นะครับ ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดมื้อเดือน 10 ดับนะครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นเดือน 10 ดับแล้วเนาะ ตอนนี้มันอยู่เดือน 10 เพ็งครับ อีกมื้อฮือนะครับ ก็สิฮอดมื้อ 15 ค่ำแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ผมมาเชิญชวนพี่น้องเตรียมการที่สิไปทำบุญ เฮาสิมีหยังแหน่ที่เคยเฮ็ดกันมา มื้ออื่นเป็นมื้อห่อข้าวต้ม ตามอีพ่ออีแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเอิ้นพาว่านะครับ มื้อห่อข้าวต้มเฮาก็เตรียม บ่ว่าสิเป็นหลายคนก็สิเฮ็ดเป็น บ้านผมสิเอิ้น เพิ่นสิเอิ้นว่าขนมหมก ขนมหมก เฮ็ดข้าวต้ม ข้าวต้มก็ข้าวต้มกล้วยมัด ส่วนมากตั้งแต่สมัยตะกี้ก็สิข้าวต้มใส่กล้วยนะครับ เป็นประเพณีหลายหลายส่วนก็มีอีกหลายหลายอย่าง ว่าสิเป็นข้าวต้มใส่ด้วยมัดบักพร้าวจั่งซี้ก็มี ใบบักพร้าว อันนั้นก็แล้วแต่คนสิเฮ็ด แล้วแต่คนสิถนัดครับ หลายผู้หลายคน แล้วก็สิมีหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่เฮาเตรียมไว้ บ่ว่าสิเป็นหมากไม้อิหยังต่างๆ ของที่ไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษน่ะนะครับ หาบ้านๆ หาพื้นบ้านๆ เฮาเด้ บ่แม่นหัวหมู บ่แม่น <laughs> อันนั้นเป็นของที่มันมาทีหลัง ส่วนของเดิมๆ ก็มันสิมีมันแก้ว มันสิมีถั่วดิน มีขนมของหวาน มีหยังตามภาษาบ้านเฮาน่ะ มีมันแดง มันหยังที่สิต้ม หรือสินึ่ง แล้วก็เอาเป็นห่อเป็น เพื่อสิไปให้ผีผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ว่าสิผีบ่มีญาติ หรือผีผู้ที่เป็นบรรพบุรุษของเฮา ผู้ที่มีบุพการีคุณต่อกับพวกเฮามาแต่สมัยก่อนน่ะครับ เฮาก็สิได้เตรียมไปเซ่นไหว้เพิ่น ก็เตรียมไว้แต่มื้อนี้มื้ออื่นพี้ล่ะนะครับ เพราะว่าฮอดมื้อ 15 ค่ำมามันก็สิเตรียมบ่ทัน ช่วงนี้ก็เตรียมไว้ แล้วก็ประเพณีอีกในอันนั้นคือเตรียมไว้ไปหาพระแล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่นก็สิมีการ บังสุกุล นะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ไปหาผู้ที่ล่วงลับไปผู้ที่ ญาติพี่น้องผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นทวด ของเฮาผู้ที่ตายก่อนไปแล้ว ตายหนีจากเฮาไปแล้วหมู่เฮาเฮ็ดหยังนี่ก็ บังสุกุลอุทิศส่วนกุศลไปให้ไปหาในมื้อนี่ล่ะมื้อ15ค่ำเนี่ย15ค่ำ วันเพ็ญ15ค่ำเดือน10นี่ล่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาทางโซนลาวเนาะ โซนเขมรมันก็สิเดือน มื้อ10ดับ ครับ การ บังสุกุลหานะครับเพิ่นก็มีพี่น้อง มีดูกหรือว่าอัฐินี่อยู่จุดใดเพิ่นก็สินิมนต์พระไปอยู่ใกล้ๆหั่นแล้วก็ดึง ด้ายสายโยงออกมาจากอัฐิหรือว่าออกมาจากดูก ครับมาเตรียมไว้เพื่อสิ ได้อุทิศส่วนกุศลนั่นก็คือเฮาบังสุกุล งานฌาปนกิจทั่วไปนั่นแหละต้องมีด้าย แล้วเฮาก็อันนั้นก็เป็นเพียงอัฐินะครับแล้วก็ให้ ทาง มัคนายกนี่เพิ่นก็พากล่าวพาว่าคำถวายครับขอศีลอาราธนาศีลต่างๆคำขอกล่าวคำขอว่า ก็มีพระเพิ่นก็ได้เทศน์ มาติกาบังสุกุล ให้พรหยังต่างๆนะครับ ถวายปัจจุปัจจัย ตามที่เฮาเคยเฮ็ดมา แต่ว่าทีเนี้ยถ้าหากว่าหม่องไว้กระดูกพ่อแม่เฮาหม่องไว้กระดูกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ถ้าบ่สามารถที่นิมนต์พระไปได้หยังไปได้เฮาก็ เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิใช้ไอ้สายด้ายสายโยงนะครับ โยงมาจนฮอดหน้าสงฆ์ที่เพิ่นนั่งพอสินั่งได้น่ะบางคนก็ดึงยาวขึ้นบนศาลาเลย หรือบางคนถ้ามัน ไกลแฮงมันก็สิเอาดูกนั่นนะครับหรือเอาอัฐินั่นขึ้นไป อยู่ใกล้สงฆ์แล้วก็ถวาย ให้พระสงฆ์เพิ่น มาติกาบังสุกุลให้พี่น้องหลายคนก็ถ้าบ่เข้าใจก็ถามสงฆ์เพิ่นถามพระ ครับหรือถามมัคนายกเพิ่นสิพาเฮ็ดพาทำพวกเฮาก็เพียงเตรียมไว้ส่วน มาติกาบังสุกุลพี่น้องก็สิมีเหมือนนั้นนะมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ครับก็เป็น ปัจจัยมี ก็แล้วแต่นะครับมีน้ำมีอาหารนั่นแหละครับถวายเพิ่น ครับในบังสุกุลก็ถือว่าเป็นประเพณีที่พวกเฮาเคยเฮ็ดเคยทำกันมานะครับก็บ่ลืมผู้ที่ ล้มหายตายเสียจากก่อนหน้าพวกเฮาแล้วเฮาก็เฮ็ดบุญในส่วนนี้เนี่ยอุทิศส่วนกุศลไปหา แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับในมื้อ 14ค่ำก่อนหน้า อันนั้นก็เป็นบ้านเฮาเอิ้นดนตานะดนตาทางลาวบ้านเฮานี่สิบ่เท่าใด เป็นมื้อดนตามื้อ 14 ค่ำมันก็สิบ่คือทาง เขมรทางส่วยทางกุยบ้านผมนี่ทางสุรินทร์นี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าอันนั้นคันเพิ่นดนตาเนี่ยเพิ่นเฮ็ดใหญ่ นะครับญาติพี่น้องเพิ่นหลาย เลี้ยงเซ่นไหว้อิหยังต่างๆนะครับแต่คันทางลาวเฮานี่ส่วนมากก็สิมีตั้งแต่พวกเฮานี่ไปดนตากันเฮียนนั้นเฮียนนี้ สมมุติว่าผมมีลูกหลานลูกหลานก็สิมาดนตานะครับอยู่เฮียนนะครับก็สิมี หมากพลูมีของหวานของคาวนั่นน่ะก็มาดนตากัน ข้าวสารแหน่หยังแหน่มาไหว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ส่วนผู้ที่เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่จั่งหมู่เฮาเนี่ย ครับจั่งหมู่ผมเนี่ยนะครับมีอันใดก็ใส่กลับคืนตอบแทนลูกหลานครับเป็นการ คล้ายกับว่า เป็นการ แลกเปลี่ยน อิหยังจักอย่างนี่นะครับ ถือว่าเป็นประเพณีที่สวยงามพอสมควรอยู่ยามมื้อเช้าก็สิเห็นลูกหลานฝักไขว่ในหมู่บ้านในชุมชนนะครับเพิ่นไปไหว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มีปัจจุปัจจัย20 30ก็แล้วแต่นะครับใส่ ตะกร้าใส่ถ้วยใส่ขันให้ลูกให้หลานคืนมีข้าวตอกขนมก็มีน้ำอัดลมมีหยังก็ให้ ลูกหลานกลับคืนถือว่าเป็นประเพณีที่ดี ครับดังนั้นก็ บุญข้าวสากนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับได้รำลึกถึงอดีตเก่าๆได้รำลึกถึง สิ่งที่ผ่านมานะครับเคยเฮ็ดเคยทำมาที่พวกเราเคยกระทำมาปัจจุบันก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าอยู่ ก็ให้สืบทอด งานบุญข้าวสากนี้ต่อๆไปเพื่อลูกเพื่อหลานครับได้สืบทอดประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้ ดังนั้นก็มื้อนี้ก็13ค่ำแล้วมื้ออื่นเป็นมื้อห่อข้าวต้ม ให้พี่ให้น้องได้เตรียมตัวเด้อนะครับห่อข้าวต้มมีตองมีหยังก็ผู้ใด เฮ็ดอันใดได้ก็เอาตามนั้นนะครับ ผู้ใดบ่สามารถห่อข้าวต้มอิหยังต่างๆได้ก็ตลาดนะครับ ไปวัดไปวานำกันทำบุญเดือน10ครับ นำกันทุกผู้ทุกคนทุกพี่น้องชาวบ้านนะครับแล้วก็ไป อุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปบ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่เป็น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ทวดย่าทวดหยังก็ว่ากันไป ครับลูกหลานผู้ที่ตายไปก่อนนะครับพวกเราอยู่ทางหลังเราก็ไปทำบุญหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ไปหาบุญข้าวสากคือบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่ตายนะครับส่วนอานิสงส์ต่างๆ ท่านไปวัดนะครับพี่น้องเราไปวัด ต้องลองไปวัดแล้วก็พระเพิ่นสิ เทศน์อานิสงส์สู่ฟังนะครับในมื้อเราไปวัดนั่นนะครับเป็นฆราวาสจั่งผมจั่งซี้ก็บ่สามารถที่ไป บรรยายหรือว่าไปเว้าได้ว่าอานิสงส์มาจั่งใดไปจั่งใด เพียงแต่อยากบอกพี่น้องว่าไปวัดนำกัน มื้อ 15 ค่ำเดือน 10 มื้อวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 10 มื้อเบิ่งพระจันทร์ของชาวจีน แต่เฮาไปเฮ็ดบุญข้าวสากกัน ครับ เชิญชวนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ